สวัสดีครับอยู่กับผมตอนนี้นะครับชูก้าเกมเมอร์นะวันนี้ผมก็จะมาสอนเอาสกิน Minecraft นะครับ อย่างแรกให้ทุกคนกดเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าสกิน Minecraft นะครับ แล้วแล้วมันก็จะมีอย่างนี้ขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็กดอะไรก็ได้ครับนี่ครับ จะมีสกินหลายหลายอย่างนะครับ อย่างผมผมจะเลือกสกินอันนี้นะครับ นี่กดเข้าไป รอนะครับรอ นี่แล้วมันจะมีสกินหลายอย่างเลยนะครับผมนะ นี่ครับรอโหลดนะตอนนี้ เอ่อเนี่ยครับผมมันจะมีขึ้นมาให้อย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกสกินที่ถูกใจที่สุดนะครับผม อ่า อ่าอันไหนอ่ะ อ่ะอย่างผมเลือกสกินของพี่บอยนะครับผม ผมก็จะทำการกดเข้าไปในสกินของพี่บอยนะครับ อ่า รอแป๊บนะครับผม เออเจออย่างนี้แล้วก็เลื่อนเข้าไปครับเลื่อนเลื่อน แล้วเราก็จะเจอคำว่าตรงนี้นะครับนี่ กดเข้าไปตรงนี้นี่ ผมแสงมันอันนี้นะครับนี่กดเข้าไปนะครับ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ถ้าไม่มีอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มันจะเป็นงี้ขึ้นมาเองแล้วแล้วเราก็จะได้เลยนะครับผม นะแล้วก็ออกได้เลยครับ แล้วก็ไปเข้าเกม Minecraft ที่เราเล่นอยู่นะครับผม นะครับ แล้วก็เข้าไปตรงเอ่อ สกินที่ว่าเราใช้อยู่ปัจจุบันแล้วก็เราก็กดเข้าไปตรง นี้ครับ มันจะเป็นแบบเหมือนกับใบพัดนะครับ แล้วเราก็จะมีแบบสีพวกมันนี้ขึ้นใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยอย่างว่าผมนี่เห็นไหมครับมันจะเป็น หลากหลายสีอย่างนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ที่เราโหลดมานะครับ แล้วก็กดสกินพี่บอยนะครับ แล้วมันจะมีให้เลือกเลือกเป็นวัยนะวัยของเรานะครับ ไม่ว่าจะวัยเด็กวัยโต ผมเลือกเป็นวัยโตนะครับ เราก็จะได้สกินเขามานะครับ แล้วเราก็กดไปที่โหมดนะครับ เนี่ยผมรอนะครับ นี่ครับเราก็จะได้แล้วครับ นี่ เห็นไหมครับผม เราก็จะได้เอามาเล่นนะครับผม เป็นสกินของตัวเองนะครับผม แต่ว่าอย่าก๊อปสกินคนอื่นล่ะ ไปแล้วครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย